Until you break down.
ก็ขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Volkath นะ แล้วเลนไหนเป็นเลนคองวะเนี่ย คือผมต้องกดเช็คก่อนนะ โอเค นี้เลนคองนะ คือ ตั้งแต่อัปเดตใหม่เนี่ย คือผมแบบสับสนมากนะ แล้วแบบการเล่นเนี่ย รูปแบบการเล่นเหมือนเปลี่ยนไปนะ จากป่าที่แบบบางคนจบมังกรใช่ป่ะ แต่ครั้งนี้รู้สึกว่า เลน Dark เนี่ยเริ่มอันตรายขึ้นนะ เพราะเหมือน Dark มันเอาง่ายกว่าคองนะ เออไม่ใช่ Dark ง่ายกว่าคองดิ รู้สึกว่า Dark มันง่ายกว่ามังกรนะตอนนี้ โอเค เสียดายเลยวันนี้จะ ว่าจะเล่นฟอเรสสักหน่อยโดนแบนนะ ก็เลยใช้โอกาสนี้เล่น Volkath ไปเลย แต่ตอนนี้ผมเล่นป่าก็ รู้สึกว่ามันเอาง่ายจริงๆนะคองเนี่ย คือ2นาทีสามารถเอาได้เลยนะ เพราะว่าคอง 2นาทีแรกเนี่ยคืออ่อนแอมากคองเนี่ย มันจะมีหลายร่างอยู่นะ จะเป็นร่างที่แบบอ่อนแอแล้วก็แข็งแรงนะ รู้สึกว่าร่างแรกน่ะ ตอน2นาทีง่ายมากนะ ตอนนี้ไม่สามารถเอาอะไรได้ นั่นไงผมว่าแล้ว <laughs> ไม่นะ เฮ้ยมันจบคองว่ะ คือตอนนี้ผมมีโอกาสตายได้นะ ออฟมันตายแล้ว ตอนนี้ผมจะรีบเอา มังกรเล็กนะ ดูดิมันได้บัฟอะไร ไม่ได้อะไรเลย คือถ้าจำไม่ผิดเหมือนตอนผมไป ดูข้อมูลมา มันเหมือนไม่ใช่มังกรอีกต่อไปแล้วมันเหมือนคีป ป่าคีปตัวหนึ่งเลย มันไม่ คือเราเอาก็ไม่เหมือนเราเอาให้ทีมเลยนะตอนนี้ เหมือนเราได้คนเดียวนะ เป็นตังแบบ ปกติถ้าเราเอามังกรเล็กเนี่ย เพื่อนก็จะได้ด้วย แต่ครั้งนี้เหมือนผมได้คนเดียวนะ แล้วก็จะไม่ได้บัฟเลย เหมือนเป็นคีปตัวหนึ่งอะ
An
ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลย ต้องฟาร์มไปก่อนนะ เพราะรู้สึกว่า late game Volkath น่ากลัวอยู่นะ อยู่ที่คนเล่นแล้วจังหวะนี้ รู้สึกว่ามันไม่น่าใช่ของนะจริง คือน่าจะเป็นแบบ เหมือนเป็นมังกรด้านมืดกับ มังกรด้านแสงใช่ไหม น่าจะใช่นะ แต่ติดเรียกคอง ติดมาตั้งนานแล้ว จริงๆก่อนที่จะอัปเดตมันก็ไม่ใช่คองนะ มันเหมือนตัวอะไรสักอย่าง แต่ ติดเรียก อุ๊ยผมได้เลือดเมื่อกี้ จังหวะที่ผมแบบ เอาเสร็จแล้วผมได้เลือด เฮ้ยเฮ้ย สวยครับผม ตอนนี้ซิลแบบ เหมือนทำอะไร นี่ผมช่วยเพื่อนไม่ได้วะเพราะว่าแบบเหมือนผมปาพลาดนะเมื่อกี้ ผมทำอะไรของผมเนี่ย <laughs> ชิบหายแล้ว โดนเพื่อนด่าเนี่ยเลย เฮ้ยผมได้แล้ว เหมือนที่ผมบอกอะคือป่าเวลาฟาร์มเสร็จน่าจะไปคลองส่วนใหญ่นะ คือผมสังเกตบ่อยมาก น่าจะอันตรายแล้วแหละเพราะแบบ โอ้ถึกมากนะ รู้สึก โหดกว่าด้วยนะ การฟาร์มอาจจะเปลี่ยนไป รูปแบบการฟาร์ม ผมว่าผมตายเนี่ยเลย ผมว่าผมตาย <laughs> ขอโทษด้วยเพื่อน ยังไม่ทันลงจากม้าเลย ไม่รู้มันมีอันติมานะ ตอนนี้มีทีมด่ากันเองแล้วครับ ตอนนี้ โอเคได้ว่ะ ได้ว่ะ ได้ปะ จบบ้าน จบบ้าน จบไม่ได้ว่ะ โอ้เพื่อนทิ้งผมหมดเลย <laughs> คือผมตายเนี่ย นั่นไง เอาดิผมตัดเลือดแล้วน่ะเอาดิ ตัดเลือดอะโดนตัดเลือดอะมาดิ ผมมีตัดเลือดนะ เฮ้ยดู dark ดิดู dark ดิโคตรเท่อะ เล่นอะไรของกูวะเนี่ย ไปไหนครับ โอ้โห เฮ้ยลน เฮ้ยรอดักรอดัก ผมว่าได้อะผมว่าได้ตัวเนี้ย ยังไงก็ได้อะ ยังไงก็ได้อะ มาดีครับ โอ้โหหนีเก่งจังวะ คือแบบรู้สึกว่าพุ่งมันเยอะมากเลยเนี่ย โอ้โหผมลงไม่ทันเลย ไม่เป็นไรนะถ้าเกิด ผมแพ้เดี๋ยวครั้งหน้า จะทำคลิปเกี่ยวฟอร์เรนนะ โอ้โหสภาพ ผม